ป๊าดพี่น้องมาดูเห็ดเด้อนี่ เห็ดอันนี้ไม่รู้กินได้หรือเปล่าเนาะ เนี่ยเยอะมากเด้อนี่ นี่ เห็ดทั้งนั้นเลยค่ะ ขึ้นเต็มนี่ ขึ้นเต็มเลยค่ะ เราก็ไม่รู้ว่ากินได้หรือเปล่าเนาะ เห็ดแบบนี้เราก็ไม่เคยเก็บกินนะคะพี่น้อง ป๊าดเยอะมากเลยดู นี่ เราไม่เคยเก็บกินนะคะ เห็ดอันนี้ ไม่รู้จะกินได้ไหม เนี่ย แต่เราว่ากินไม่ได้หรอก เราไม่กล้ากินหรอก แต่เราก็มาถ่ายให้ดูเนาะ เห็ดที่กินไม่ได้มันขึ้นดีดีเนาะพี่น้องเนาะ นี่ เห็นไหม เห็ดที่กินไม่ได้มันขึ้นดีดี เห็นไหมนี่ เกลื่อนกลาดเลยนะ เห็นไหมคะ โอ้ย ขึ้นดีมากเลยเห็ดที่กินไม่ได้เนี่ย ดูขึ้นเต็มเลย สะอ้อนหลายเห็ดที่กินไม่ได้เนี่ย นี่กำลังขึ้นอยู่ เราไม่กล้ากินหรอก เห็ดพวกนี้เราไม่เคยเก็บ ป๊าดพี่น้องสะอ้อนหลาย สะอ้อนหลายเห็ดกินไม่ได้ ฝนตกมาขึ้นใหญ่เลย นี่ ดู แล้วก็มีรอยไอ้ตัวทากกินเนาะ มีรอยตัวทากกินอย่างเงี้ย ป๊าด ทำไมไม่ใช่เห็ดกินได้เนาะ ถ้าเห็ดกินได้ก็ดีเนาะแบบนี้ นี่ขึ้นเต็มเลยนี่ นู่นในป่านั่นน่ะ นั่น เต็มเลย ทำไมกินไม่ได้เนาะ น่าจะกินได้เด้อพี่น้องเห็ดหายากแถวนี้เห็ดกินได้ มีแต่เห็ดแบบนี้ มันไม่น่า ไม่น่ากินหรอก เห็นไหม เนี่ย จับแล้วมันเหนียวเหนียวยังไงไม่รู้ ค่ะ คลิปนี้พามาดูเห็ดกินไม่ได้ค่ะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามเห็ดค่ะ